สวัสดีครับ นานักตกปลาสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ออกหมายครับ ออกหมายวันฝนตก สวยคัก ฮอดยามหยุดยามใดมีแต่แนว บ่ฝนตกก็ลมหนาว นอนพักผ่อนอยู่แคมป์ครับแบบนี้ แต่ว่ามันได้ออกมาแล้วครับ ออกมาแต่เมื่อคืนนี้ มาก็อากาศคือปลอดโปร่งอยู่ครับ คืนนี้ แต่พอตี 4 มาฝนตกเสย อ้าว มันได้มาแล้วครับ ฝนตกก็แข่ง น้ำแก่งก็ลุยมื้อนี้ ได้ละ มันได้มาแล้ว ใจมันรัก <laughs> คันให้เฮ็ดงานแล้วแล่นเข้าฮ่มแล้วครับ ฝนตกแบบนี้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมกันเบิ่งครับว่า ในวันที่ฝนตกนี่มันจะมีแต้มมีโตบ่ เมื่อคืนนี้ลงเบ็ดผลไม้นะครับ กะได้ปลาตองครับ ปลาตองน้อย มาสามโต สี่โตนี่แหละครับ เกี่ยวกุ้งเมื่อคืนนี้ ปลาตองกินเสย แต่เมื่อเช้านี้ก็ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งแล้วครับนะ ไซส์ประมาณ 3-4 นิ้วนี่แหละ 4 นิ้วนี่แหละครับ ของโอ๊ตน้อยได้นะครับ นี่ก็เพิ่งลงเหยื่อไปครับ รอลุ้นรอชมนำกันครับ
ลมก็พอดีซั่น ใครอยู่แจงล่ะ คือมื้อเช้านี่สิ โอ้ย นี่ก็มียา มื้อจะสวดมื้อไปแล้วตอนลงนอนอยู่หั่น <laughs>
80% มันก็
หนาวลึก แม่ก็นอนหนาวอยู่ได้เลย ย้ายเอาไฟนี้ไปบาดนี้ กำลังอุ่นๆ สิ โอ้ย
มาแล้วบ่ <laughs> ลูกมันกะตักเด้อ
บ่ บ่ครับ พอได้อยู่ ได้บ่
ได้อยู่ <laughs> ตัวน้อย
เบิดอีกแล้ว
สองคันพร้อมกันปู่จารย์ มันตึงอีหลีเนาะ มันยึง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 สู่มือดีขนาด โอ้
สู่มือขีดหนึ่ง
บักใหญ่ งานละตีไปไกลหมดนะ
ปลานี่มีไก่
อยากให้มาซับเองแต่มันดองย่องย่อง
ผลงานเขามาแล้วครับ
โอ้ย เป็นคนซับเลย
ปลานี่เอาไว้กันใหญ่ที่สุดก็ปลาอันนี้แหละเว้ย เขาเว้ากัน
บิ๊ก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 
โอ้ย เบิ่งเด้อเพื่อน ไผสิหา <laughs> สิได้ โอ้
ตัวบักใหญ่
โอ้ย เอา แต้มสองแล้วลูกพี่แต้มสองแล้ว
ยอดเลยนกตัวนี้ล้วน
วันนี้เป็นวันของเขานะครับ สายนี้น่าจะโบโบหรือปั้นเหยื่อ มาดูกัน เอามาลุ้นกันครับ
ห้องครับ
ว้าวสายหาแล้ว ลงไปอาบน้ำเร็ว
โอ้โหอาบน้ำ เบิ่งเขานินเลยเนาะ คำมันทีแรกแล้วมัน
ๆ
โอ้โห
ลงไปลงไป
โอ้เลิกแต่
เลิกกับมุดรอ
ลงไปได้น้
อาบแดดเจ้าของนั่น
เบิ่งสอนิน นี่แหละอีพวก
อยู่
<laughs> เบ็ดนะ
เบ็ดนะอยู่
เบิ่งทีแรกตึกแล้วนวด แล้ว
อันนี้เดี๋ยวมันคือมีแท็กนวด
โอ้บ่แตกแน่ ปานค่อยมือนั่นแหละ
อยู่ยัน
ยังอยู่ตอดเลย
ยิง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  มีเรานั่งฟัง
แทบคาราบาว เนี่ยคาราบาว
เสียงคาราบาว
เนี่ยครับของว่า
ที่เรียกจะจาน
เดี๋ยวถังเลี้ยลงไป ลอยคอ
3 เมตรวะ
โอ้อันนี้จนดอนมาเลย
โอ้ยเอาปืนเลย
โอ้จะปืนได้ก็เห็นบ่ได้แล้วเห็นกำลังอ่อน
เอา จับมือซ้ายมัน มาบ่วะ
เอาแล้ว มาเราแบบนั้น
ดอกมานำบ่
อยู่เลยเอาละ
ปวด
หาทรงเสากระเปะน้อยเดียวนึงก็ดิ
โอ้โหเลยนะ นั่นๆ ไล่อยู่ไล่เลย
โอ้ มีใสเว้ย
มีใส มีใส บ่แม่นแล้วครับ บ่แม่นแล้วตอง บ่แม่นแล้วอันน่ะ
มาแล้วครับ นินโบครับ
ครับ ของบ่แม่น
ขวา ขวา
ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงครับ
ตอนนี้
ตื่นเต้นหรือว่า
ตื่นเต้นมากเลยครับ
<laughs> ตอนนี้เขาเก่งมากนะครับ เปิดเบรกหน่อยครับ
โอ้
เขาจะน้อย
โอ้โห
ปล่อยมันแน่ มาดูนะครับ ดูหน้าตาเขานะครับตอนนี้
โอ้ เดี๋ยวนวดหนึ่งก็ยังเอาอยู่
เปิดอีเบรกนั่นมันมีอ้อนั่น ก็เปิดโพดหลาย เปิดก็แก๊กเดียวน้อยๆ มันก็นั่นแล้วนะ มันมีอ้อสำเบรก เดี๋ยวมันเป็นอันนั้น เออ ทำนั้นแล้วอะไร มันก็เข้าบ่ อีกจะน้อย เบรกเปิดคือมีอ้อนั่นวะ
นวดหนึ่งเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย อย่าไปปั๊ม ไปปั๊มมันนั้น โอ้ย ปล่อยเอาอีเบรกน่ะ แก๊ก เถอะมันอ้อ เออ มันเถอะ เออ มันเข้าซะก่อน มันเข้าอีกหน่อย
ห่างคือห่างไกลแท้
อ๋อ เออ นี่แหละ
เป็นภาคนั้นๆ เบิ่งแน่ ผู้เดียวเบิ่งเนี่ย
อย่ามันเอา เอาละ
อ๋อ มีเข้าเว้ย
เอาก็งัดเอา งัดแล้วก็หมุนแล้วว่า ไปหมุนมันแล้วก็มีเข้าแล้วเนาะ
ทีเด็ดนี่เขาอยู่
โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้วครับ
บอกแล้วทีเด็ดบักโลบ่มีบ่ ว่าถามโอ๊ตโนโอ๊ต โอ้ย บักโลถามมาจนได้ โอ้ย ก็บอก
เพ่ เพ่
เอ้ย
เพ่
เออ คำยังเว้าอยู่ลุง อันคำยังเว้าอยู่เว้า โอ้ย มันคือนวดลง ยังเว้าอยู่
โอ้ บ่ได้เด้ บ่ได้ของ
ครับ ตอนนี้เก็บของเป็นที่เรียบร้อยครับ 5 โมงพอดี เอาครับ
เด้อครับเด้อ
อ่ะ มาเบิ่งผลงานครับ พอได้แจ่วครับ พอได้แจ่ว นิลน้อยสี่ห้าตัวครับ เห็นมีโบโบ้หนึ่งแต้ม
โอ้
เนี่ยผลงานพระเอกเพิ่นนะครับวันนี้ๆ
มันๆ ครับ มัน
อันนั้นก็สุดยอดกันครับ อันนี้ลูกหาบเลยครับ นี่ลูกหาบ อ่ะ อันใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ในเด้อครับ ไว้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ จั่งมารอลุ้นกันเบิ่งครับว่า อาทิตย์หน้าเฮาสิออกหมายใดเนาะครับเนาะ อ่ะ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับผม